สวัสดีครับ ผมนายชัยกิจเจริญสุขกับนางสาวอภิสราพรหมสำลีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Onet นะครับ โดยข้อเก้าถามว่า กำหนดให้ฟังก์ชัน x เท่ากับ absolute x ลบห้าลบห้าข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ เรามาดูข้อหนึ่งกันครับ ข้อหนึ่งก็บอกว่า ฟังก์ชันลบหกเท่ากับหกนะครับ วิธีทำนะครับก็คือ ให้เปลี่ยน x นะครับ ให้เป็น ลบหกนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชัน ลบหก เท่ากับ absolute ลบหก ลบห้า แล้วก็ absolute นะครับ แล้วก็ลบห้าครับ ก็จะเท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ลบห้า ก็จะเท่ากับ หก ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับ มาดูข้อสองกันครับ ข้อสองก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนจาก x เป็น ลบห้านะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชัน ลบห้า เท่ากับ absolute ลบห้า ลบห้า แล้วก็ absolute ลบห้านะครับ ก็จะเท่ากับ สิบ ลบห้านะครับ ก็จะเป็น ห้าครับ แปลว่าข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับ เรามาดูข้อสามกันครับ ข้อสามนะครับ ก็เปลี่ยนจาก x เป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันศูนย์ เท่ากับ absolute ศูนย์ลบห้า แล้วก็ลบห้านะครับ ก็จะเท่ากับ ห้า ลบห้าครับ ก็จะเป็นศูนย์นะครับ แปลว่าข้อนี้ก็ ถูกต้องครับ ข้อสี่ครับผม ก็จะเป็นฟังก์ชัน ห้า เท่ากับ f ห้า ลบ ห้า แล้วก็ ลบห้าครับ ก็จะเท่ากับ ศูนย์ลบห้านะครับ ก็จะเป็น ลบห้าครับ ข้อนี้ก็ ถูกต้องครับ ก็ เหลือข้อสุดท้ายแล้วครับ ก็จะเป็นข้อห้านะครับ ก็จะเป็น ฟังก์ชัน หก เท่ากับ absolute หก ลบห้า แล้วก็ลบห้านะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง ลบห้าครับ ก็จะเท่ากับ ลบสี่ เพราะงั้นข้อนี้ เลยผิดนะครับ แปลว่าคำตอบก็คือตอบข้อห้าครับ
ค่ะ ก็จะเป็นข้อสอบ O-NET ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในข้อ สิบเอ็ด นะคะ โดยเขาถามว่าความสัมพันธ์ในข้อใดเป็นฟังก์ชันค่ะ ซึ่งในฟังก์ชันเนี่ย เราก็จะทราบกันนี้นะคะว่าจะเป็นตัวหน้าห้ามซ้ำแต่ตัวหลังซ้ำได้ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูที่ข้อแรกนะคะ ข้อแรกนะคะ เราจะเห็นว่า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง แล้วก็ สอง สี่ ซึ่งข้อแรกเนี่ย เราจะมีตัวซ้ำนั่นก็คือ สอง นะคะ ดังนั้นก็จะไม่ใช่ข้อนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม หนึ่ง สาม สาม เราจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีตัวซ้ำหน้าเหมือนกันนั่นก็คือ สาม ค่ะ ดังนั้นก็จะไม่ใช่ข้อ สอง ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ สาม ก็จะมี หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สี่ ซึ่งซ้ำตัวหน้าซ้ำเหมือนกันทั้งหมดทั้งสี่ตัวก็จะไม่ใช่ข้อ สาม ค่ะ ดังนั้นก็จะเหลือข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ สี่ แล้วก็มาดูกันเลยนะคะว่าจะมีตัวซ้ำไหม มี หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สาม สาม สี่ หนึ่ง ซึ่งตัวหน้าเนี่ยไม่ซ้ำกันเลย ดังนั้นในข้อนี้จึงตอบข้อ สี่ ค่ะ